เรื่องราวของเอเบน ไบเยอร์และผลิตภัณฑ์ Radithor ที่เต็มไปด้วย Radium เผยให้เห็นถึงความอันตรายของการหลงเชื่อในสิ่งที่อ้างว่าเป็นยารักษาสุขภาพ ทั้งที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นพิษที่ค่อยๆทำลายร่างกายจากภายใน เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเตือนถึงอันตรายจากการบริโภคสิ่งที่ไม่ได้รับการทดสอบอย่างเพียงพอ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญในประวัติศาสตร์ด้านการควบคุมผลิตภัณฑ์สุขภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภค และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast เอเบน ไบเยอร์ เป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเยล และชายเจ้าสำราญที่มีชื่อเสียงในสังคม แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ การที่ร่างกายของเขาค่อยๆพังทลายจากภายใน หลังจากดื่มน้ำผสม Radium เป็นเวลา 3 ปี ในปี 1927 ไบเยอร์ได้รับบาดเจ็บที่แขนจากการล้ม แพทย์จึงสั่งจ่ายยา Radithor ซึ่งเป็นน้ำ elixir ผสม Radium ที่ขายโดย William Bailey หมอที่ไร้จรรยาบรรณ ยานี้อ้างว่าสามารถบรรเทาอาการปวดและเพิ่มพลัง และแม้แต่ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับไบเยอร์กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง หลังจากใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ปี ร่างกายของเขาก็เริ่มพังทลายอย่างช้าๆ ฟันของไบเยอร์ร่วงหมด ขากรรไกรของเขาต้องถูกผ่าตัดออก และเกิดรูในสมองและกะโหลกศีรษะ ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตในปี 1932 จากพิษของ Radium เหตุการณ์ของไบเยอร์เป็นบทพิสูจน์อย่างชัดเจน เช่นเดียวกับกรณีของ Radium Girls ซึ่งเป็นกลุ่มหญิงสาวที่เคยทำงานกับสาร Radium จนได้รับผลกระทบร้ายแรง แสดงให้เห็นถึงอันตรายที่แท้จริงจากการสัมผัสกับ Radium การเสียชีวิตอันน่าสลดใจของไบเยอร์เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงการหลอกลวงทางการแพทย์ และการใช้ยาที่เกินขนาด และยังเป็นคำเตือนให้เราตระหนักว่า สิ่งที่ดูเหมือนว่ามันจะดีเกินไป อาจกลายเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะหากสารนั้นคือสารพิษที่ร้ายแรงอย่าง Radium นี่คือเรื่องราวที่เคยถูกนำเสนอในบทความของ Wall Street Journal ซึ่งเผยแพร่หลังจากการเสียชีวิตของเอเบน ไบเยอร์ คลิปที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้จะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างชัดเจน และจะพยายามให้กระชับที่สุด ย้อนกลับไปในปี 1927 ขณะที่ไบเยอร์กำลังเดินทางกลับจากการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและเยล เขาประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเตียงบนรถไฟและได้รับบาดเจ็บที่แขน แม้เวลาจะผ่านไป อาการเจ็บปวดที่แขนของเขายังคงอยู่ แพทย์ของเขาจึงสั่งจ่าย Radithor ให้ Radithor เป็นเพียงน้ำที่มี Radium ละลายอยู่ ถูกโฆษณาในฐานะยาบำรุงสุขภาพ ในช่วงเวลานั้น ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ Radium กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ไบเยอร์เองก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆ ที่เชื่อในคุณสมบัติของ Radithor เขารู้สึกยินดีและเต็มใจที่จะดื่มยาอย่างไม่ลังเล แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือไบเยอร์หลงใหลใน Radithor มากจนถึงขั้นดื่มวันละ3ขวดติดต่อกันนานถึง2ปี โดยหวังจะได้รับประโยชน์จากยาวิเศษนี้ แต่แทนที่ยาจะรักษาเขา มันกลับกลายเป็นพิษร้ายที่ค่อยๆทำลายร่างกายของเขาจากภายในจนถึงขั้นที่เสียชีวิตเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์และการโฆษณาที่ลวงโลกที่สุดในยุคนั้น William J.A. Bailey ไม่ใช่แพทย์ตามที่เขาอ้างตัว เขาเป็นเพียงอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ลาออกกลางคัน แต่กลับร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากพัฒนา Radithor ซึ่งเป็นสารพิษจากการละลาย Radium ในน้ำ เบลลี่เป็นนักต้มตุ๋นที่มักจะทำผิดกฎหมายอยู่บ่อยครั้งและใช้ประโยชน์จากธุรกิจที่ตั้งขึ้นเพียงชั่วคราวเพื่อหากำไร แม้ว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่า FDA จะปิดกิจการของเบลลี่ในเวลาต่อมา แต่ความเสียหายที่เขาสร้างขึ้นก็เกินจะเยียวยา จำนวนผู้เสียชีวิตจาก Radithor ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทราบคือเบลลี่สามารถขาย Radithor ได้ประมาณ 400,000 ขวด ซึ่งในจำนวนนั้นไบเยอร์ได้ซื้อไปถึง 1,400 ขวดเพียงคนเดียวเรื่องราวของเบลลี่สะท้อนถึงความอันตรายของการโฆษณาเกินจริงและการละเลยจรรยาบรรณซึ่งส่งผลร้ายแรงต่อผู้บริโภคที่หลงเชื่อในยุคนั้น เรื่องราวย่อๆก็คือเอเบนไบเยอร์ล้มลงในรถไฟได้รับบาดเจ็บที่แขนและเริ่มใช้ Radithor หลังจากคิดว่ามันจะช่วยให้อาการของเขาดีขึ้นจากนั้นเขาก็ดื่มมันอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเหตุผลที่ไบเยอร์หลงใหลใน Radithor อย่างมากจนถึงขั้นแจกจ่ายให้แฟนสาวของเขาและม้าของเขาด้วยไบเยอร์เป็นที่รู้จักในฐานะ Playboy แห่งยุคขณะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเยลเขามีฉายาว่า Foxy Grandpa ซึ่งสะท้อนถึงเสน่ห์และความเป็นที่นิยมในหมู่ผู้หญิง การล้มในครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทำให้แขนของเขาได้รับบาดเจ็บแต่ยังส่งผลต่อเกมหรือว่าชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยไบเยอร์บ่นถึงความรู้สึกอ่อนล้าหรือว่าเริ่มหมดแรงซึ่งกระทบต่อสมรรถภาพทางกายและทางเพศในช่วงเวลานั้นเขาพบว่า Radithor ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาว่าสามารถแก้ปัญหาสุขภาพทุกอย่างอาจเป็นคำตอบสำหรับเขาแม้สรรพคุณทางเพศของ Radithor จะเป็นเพียงข่าวลือแต่สำหรับชายวัยใกล้ 50 ที่มีชื่อเสียงเรื่องความสัมพันธ์กับผู้หญิงการหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาภาพลักษณ์ของ Foxy Grandpa จึงไม่น่าแปลกใจความหลงใหลใน Radithor ของไบเยอร์จึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่ยังเกี่ยวข้องกับการพยายามรักษาเสน่ห์และความมั่นใจที่เขาเคยมีในอดีตปัญหาของการโฆษณาว่ารังสีมีคุณสมบัติในการรักษาโรคคือมันไม่เป็นความจริงเลยโชคดีที่ยาคล้ายๆกันที่เกิดขึ้นจำนวนมากในยุคนั้นไม่มี Radium ผสมอยู่จริงแม้จะอ้างว่ามีอย่างไรก็ตามตลาดในยุคนั้นเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์หลากหลายที่อ้างว่าดีต่อสุขภาพอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวผสม Radium ยาสีฟันสบู่หรือแม้แต่ช็อกโกแลตผสม Radium ในช่วงปี 1920 ถึง 1930 ชาวอเมริกันมีความหลงใหลใน Radium เป็นอย่างมากผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Radium กลายเป็นกระแสนิยมและผู้คนเชื่อมั่นในคุณประโยชน์ที่โฆษณาไว้แต่กระแสนั้นเริ่มจางหายไปหลังจากการเสียชีวิตของเอเบนไบเยอร์ซึ่งเปิดเผยถึงอันตรายที่แท้จริงของ Radium การจากไปของไบเยอร์กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สังคมตระหนักว่าการสัมผัสกับสารกัมมันตรังสีไม่เพียงแต่ไม่ใช่สิ่งวิเศษที่ช่วยรักษาโรคแต่ยังเป็นภัยร้ายแรงต่อสุขภาพที่ไม่สามารถมองข้ามและละเลยได้เอเบนไบเยอร์เป็นลูกของนักธุรกิจชื่อดังและเขายังคงดำรงตำแหน่งประธานบริษัทเหล็กของพ่อเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเยลเป็นนักกอล์ฟนักแข่งม้าและเป็นที่นิยมในหมู่ผู้หญิงบุคลิกและสถานะของเขาทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่เหมาะสมกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่น่าสนใจและดึงดูดความสนใจจากสื่อเรื่องราวของไบเยอร์มีความน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเนื่องจากเขาเสียชีวิตจากการดื่มผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาว่าเป็นยาบำรุงสุขภาพและสามารถหาซื้อได้อย่างเสรีเรื่องราวของเขาต่างจากกรณีของ Radium Girls อย่างสิ้นเชิง Radium Girls ที่ทำงานในโรงงานผลิตสินค้า Radium ซึ่งกลายเป็นคนป่วยอย่างเจ็บปวดและเสียชีวิตจากพิษของ Radium เรื่องราวของพวกเธอได้รับการเผยแพร่ในสื่ออย่างกว้างขวางแต่กลับไม่ได้สร้างแรงผลักดันต่อรัฐบาลเท่ากับเรื่องราวของไบเยอร์ผู้ซึ่งเป็นสังคมชั้นสูงที่อยู่ในสายตาของสาธารณชนจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อไบเยอร์ซึ่งนอนอยู่บนเตียงใกล้ตายให้การกับ Federal Trade Commission หรือว่า FTC เกี่ยวกับ Radithor นั่นคือช่วงเวลาที่รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจถอด Radium ออกจากรายการยาที่ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการเรื่องราวของเขาไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในยุคของการแพทย์ที่ลวงโลกแต่ยังทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายและการปกป้องผู้บริโภคในช่วงปี 1920 ผู้คนมีความเชื่อมั่นในพลังการบำบัดของน้ำพุร้อนซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยอมรับกันในวงการแพทย์เมื่อมีการค้นพบว่าน้ำในน้ำพุร้อนมีสารกัมมันตรังสีอยู่ในปริมาณเล็กน้อยเนื่องจากมีแก๊สราดอนละลายอยู่ในน้ำจึงมีการสรุปว่ากัมมันตรังสีคือสิ่งที่ช่วยรักษาโรคใน The American Journal of Clinical Medicine ดร. C.J. David เคยอ้างว่ากัมมันตรังสีป้องกันความบ้า กระตุ้นอารมณ์ที่สูงส่งชะลอความแก่และสร้างชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและอ่อนวัยไม่แปลกใจเลยที่ผลิตภัณฑ์ผสม Radium เช่นลูกอมโทนิกบำรุงผมและแม้แต่ผ้าห่มจะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามอย่างไรก็ตามแก๊สราดอนแตกต่างจาก Radium ซึ่งเป็นองค์ประกอบใน Radithor อย่างสิ้นเชิงราดอนมีชีวิตเพียงประมาณ3วันขณะที่ Radium มีชีวิตยาวถึง 1,600 ปีความแตกต่างนี้ทำให้ Radium มีอันตรายมากกว่าหลายเท่าสำหรับกรณีของไบเยอร์เขาดื่ม Radithor ในปริมาณที่มากถึง3เท่าของระดับที่ถือว่าเป็นพิษร้ายแรงอยู่แล้วการดื่มเช่นนี้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีทำให้เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่เลวร้ายได้เลยร่างกายของเขาค่อยๆถูกทำลายจากภายในโดยสารกัมมันตภาพรังสีที่ไม่สามารถขจัดออกได้ในช่วง2ปีแรกที่เอเบนไบเยอร์ดื่ม Radithor เขาพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ดูเหมือนจะดีมากจนถึงมากที่สุดถึงขั้นดื่มในปริมาณ3เท่าของที่แนะนำในแต่ละวันแต่เมื่อเวลาผ่านไปอาการป่วยเริ่มปรากฏขึ้นเขาน้ำหนักลดลงมีอาการปวดหัวและรู้สึกปวดอย่างรุนแรงในบริเวณขากรรไกรแม้จะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไซนัสอักเสบแต่เมื่อฟันของเขาเริ่มหลุดออกและขากรรไกรเริ่มสลายตัวไบเยอร์ก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรงเมื่อเอ็กซเรย์ของเขาถูกส่งให้กับรังสีแพทย์ตรวจสอบก็ได้รับการยืนยันว่าชะตากรรมของเขาไม่อาจเลี่ยงได้ไบเยอร์มีรอยแผลบนขากรรไกรที่เหมือนกับ Radium Girls ซึ่งเสียชีวิตจากพิษของ Radium ไบเยอร์ยังคงดื่ม Radithor ต่อไปด้วยความเชื่อว่ามันจะช่วยอาการของเขาดีขึ้นทนายความคนหนึ่งที่ถูกส่งไปพบกับไบเยอร์ที่บ้านของเขาไม่นานก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเล่าถึงสภาพอันเลวร้ายของเขาเนื่องจากพิษจากรังสีว่าเราเดินทางไปที่เซาท์แฮมป์ตันซึ่งไบเยอร์มีบ้านที่หรูหราที่นั่นเราได้พบกับสภาพที่ไม่อาจจะบรรยายได้เขายังหนุ่มและมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมแต่แทบจะพูดไม่ได้หัวของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลเขาเคยได้รับการผ่าตัดขากรรไกร2ครั้งทั้งขากรรไกรบนยกเว้นฟันหน้า2ซี่และส่วนใหญ่ของขากรรไกรล่างถูกผ่าออกไปแล้วกระดูกที่เหลือในร่างกายกำลังค่อยๆสลายตัวและหลุมเริ่มก่อตัวในกะโหลกของเขาสภาพของไบเยอร์ไม่เพียงเป็นโศกนาฏกรรมส่วนตัวแต่ยังเป็นหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัวถึงอันตรายจาก Radium และผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการควบคุมในยุคนั้นหลังการเสียชีวิตของเอเบนไบเยอร์นิตยสาร Popular Science Monthly รายงานว่าไบเยอร์มีปริมาณ Radium ในร่างกายมากที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบในมนุษย์โดยมีปริมาณมากกว่า 30 ไมโครกรัมซึ่งถือว่าเพียงพอที่จะฆ่าชีวิตผู้ชายถึง 3 คนด้วยอาการที่รุนแรงเช่นปวดศีรษะจนแทบทนไม่ไหวกระดูกแตกหักและขากรรไกรที่สลายไปไบเยอร์ต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสก่อนที่เขาจะเสียชีวิตจากพิษของรังสีในปี 1932 ซึ่งเป็นเวลา 5 ปีหลังจากที่เขาเริ่มดื่ม Radithor เรื่องราวของไบเยอร์กลายเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังเกี่ยวกับอันตรายของสารกัมมันตรังสีและการใช้ยาที่ไม่ได้รับการทดสอบอย่างเพียงพอทั้งยังเป็นบทเรียนที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านกฎระเบียบและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคในช่วงที่ Radium ได้รับความนิยมอย่างมากในผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคองค์การอาหารและยามีอำนาจจำกัดในการควบคุมมันเนื่องจากมันไม่เข้าข่ายผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่ายาจึงอยู่ในเขตอำนาจของหน่วยงานอื่นอย่างไรก็ตามมีหน่วยงานหนึ่งที่มีอำนาจในการควบคุม Radium นั่นก็คือคณะกรรมการค้าของรัฐบาลกลางหน้าที่ของพวกเขาคือการตรวจสอบและป้องกันการโฆษณาหลอกลวงซึ่งหมายความว่า FTC ทำงานอย่างหนักเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในตลาดนั้นมี Radium จริงๆตามที่โฆษณาการควบคุมที่เข้มงวดของ FTC ช่วยให้แน่ใจว่าผู้บริโภคจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีสารกัมมันตรังสีอย่างแท้จริงเมื่อไบเยอร์เริ่มป่วยและชัดเจนว่า Radithor คือสาเหตุที่ทำให้เขาเจ็บป่วย FTC จึงเริ่มการสอบสวนพวกเขาต้องการท้าทายคำกล่าวอ้างของ William J.A. Bailey ที่ว่า Radithor และผลิตภัณฑ์อื่นๆที่คล้ายกันนั้นไม่เป็นอันตรายพวกเขาต้องการให้ไบเยอร์ให้การแต่เขามีอาการป่วยมากเกินไปจึงส่งทนายความไปที่บ้านของเขาเพื่อรับคำแถลงซึ่งเป็นจุดที่ทนายความพบว่าไบเยอร์กำลังเน่าเปื่อยจากภายในหลังจากนั้นไม่นาน FTC ก็ปิดกิจการของเบลลี่และผลการสอบสวนของ FTC ได้นำไปสู่การที่ FDA ได้รับอำนาจมากขึ้นในการตรวจสอบคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับสรรพคุณที่น่าสงสัยต่อมา FDA จึงได้รับการควบคุมอุตสาหกรรมและเภสัชกรรมทั้งหมดการสอบสวนครั้งนี้ไม่เพียงช่วยหยุดยั้งการแพร่หลายของผลิตภัณฑ์อันตรายแต่ยังเปิดทางให้เกิดการปฏิรูปด้านกฎระเบียบทางการแพทย์และความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคในสหรัฐจนกระทั่งวาระสุดท้าย William J.A. Bailey ปฏิเสธว่า Radithor ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของไบเยอร์เขายืนยันว่าเขาดื่ม Radithor มากกว่าไบเยอร์เสียอีกและเขาคือหลักฐานที่มีชีวิตว่ายาบำรุงรักษาของเขานั้นปลอดภัย 100% อย่างไรก็ตามเมื่อร่างกายของเขาถูกขุดขึ้นมาใหม่ 20 ปีหลังจากที่เขาเสียชีวิตจากมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนักวิจัยทางการแพทย์พบว่าร่างของเขามีส่วนผสมของรังสีอย่างหนักมีการอธิบายร่างของเขาว่ายังมีอุณหภูมิที่สูงหลังจากถูกขุดขึ้นมาการค้นพบนี้ยังเพิ่มน้ำหนักให้กับหลักฐานที่ชี้ว่า Radium เป็นพิษและการขายผลิตภัณฑ์ที่อ้างว่าเป็นยารักษาอย่าง Radithor เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมหันต์และก็จบลงไปแล้วนะครับ Radium ยาครอบจักรวาลการตายอย่างทรมานของ Playboy คำลวงโลกจากหมอกำมะลอ William J.A. Bailey เพื่อนๆฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับอย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ในยุคนี้ก่อนที่เราจะตัดสินเลือกผลิตภัณฑ์ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยากจะบริโภคอุปโภคเข้าไป อย่าลืมตรวจสอบมาตรฐานและคุณภาพที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่มีหน้าที่จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำกับเอเบนไบเยอร์นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ Redfile Podcast ก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ